จากยะลาอาจารย์ครับเป็นมุสลิมนะครับอาจารย์ทำงานอยู่หน่วยงานราชการ บางทีบางช่วงเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องมีเทศกาลต่างๆที่จะต้องเกิดขึ้นเนี่ยเช่นมีแล้วจะต้องมีการประดับเรื่องของรูปภาพเรื่องของตกแต่งอาคารเรื่องของไฟเรื่องตกแต่งมุสลิมเราเนี่ยสามารถทำได้ไหมอาจารย์ครับ
คือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับมันเป็นขององค์กรนะครับถ้าในภาพรวมคือบอกว่าถ้าจะตอบว่าถ้าเราไม่เกี่ยวข้องเลยเนี่ยดีกว่าทำได้ไหมถ้าทำได้ทำคือเราไม่เกี่ยวข้องเพราะมันไม่ใช่ของเราไง
ฮะ
คือการมีส่วนร่วมกับประเพณีหรือการฉลองที่มันเป็นอีดอย่างเงี้ยไม่ใช่ของเราเนี่ยถ้าเราไปมีส่วนร่วมก็คือมีส่วนร่วมยังไงก็หลีกไม่พ้นน่ะถามว่ามันใช่ของเราไหมมันไม่ใช่ก็บอกดิถ้าหากว่าแบบเนี้ยฉันไม่ทำได้ไหมฉันไม่ต้องทำแต่เป็นมุสลิมฉันขอได้ไหม คนอื่นหรือพนักงานคนอื่นทำได้ไหมถ้าได้เราขอไม่เกี่ยวข้องแล้วกัน ถ้าเขาบอกว่าได้ไม่เป็นไรเราไม่ต้องทำแต่ถ้าเขาบอกว่าไม่ได้เราก็ทำในส่วนที่ไม่ต้องให้ตัวเราถลำลงไปเยอะวันนี้พี่น้องก็ถามมาเหมือนกันว่า
ครับ
อะไรนะเขาเป็นเจ้าหน้าที่เป็นผู้หญิงอ่ะ
ฮะ
แล้วว่าเขาจะต้องได้รับเป็นตัวแทนเนี่ยไปเป็นคนที่ต้องไปอ่านกล่าวเรียกอะไรนะ ไปถวายพระพรนะ
ฮะ
ครับต้องไปยืนเหมือนกับเป็นตัวแทนของบริษัทเหมือนกับไปถ่ายทอดโทรทัศน์ออกมาแล้วก็มาอ่านต้องเป็นคนอ่านด้วยอย่างเงี้ยแล้วต้องไปยืนแล้วก็อาจจะมีถอนสายบัวมีโค้งอะไรประมาณนี้ด้วยได้ไหมผมก็บอกว่ามันอยู่ที่ว่าหนึ่งถ้าเราไม่ทำเนี่ยมีคนอื่นทำเขาว่าไหมถ้าเขาไม่ว่าเราก็ไม่ต้องทำหรอก หรือว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าเราคือคนสำคัญตำแหน่งมันต้องให้เราทำอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าไอ้คำกล่าวถวายพระพรมันเป็นคำที่นำไปสู่การชีริกหรือว่ายกย่องคนเกินกว่าตำแหน่งไหมมันไม่เหมาะสมถ้าไม่เหมาะสมเราก็ทำไม่ได้แต่ถ้ามันเป็นคำที่ถวายพรที่มันไม่มีอะไรมากเป็นเรื่องทั่วไปแล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้มันก็ไม่น่ามันก็ต้องทำอ่ะมันก็ต้องทำทีนี้ถามว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้เราหลีกเถอะ
ฮะ ครับ
มันไม่ใช่กิจกรรมที่วาญิบจะต้องทำเพราะว่าถ้าหลีกแล้ว ใช้หลักการง่ายๆก็ได้ว่ามายะตะกิลละยะจัลละฮูมัครอยาคือใครยำเกรงอัลลอฮ์มากแค่ไหนอัลลอฮ์ให้ทางออกเพราะนั้นถ้าเกิดเรา สร้างความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นกับเรามากเท่านี้ทางออกมันจะเกิดขึ้น
ครับครับ
นะครับ